รถตู้ตรวจเช็ค การทำงานความเย็นหลังประกอบเก็บงานเรียบร้อยนะครับ เช็คกันกลางแจ้งครับ จอดกลางแจ้งตอนนี้นะครับตู้หน้าเย็นได้อยู่6องศา ตู้บนหัวคนขับ10องศานะครับกลางแดดตอนนี้ก็34องศานะครับแดดร้อนๆอยู่กลางแดด นะฮะ เทสกันกลางแจ้งครับ ตู้หลังลงมาได้9นะครับ9องศา ตู้หน้าลงมาได้5แอร์ตัดต่อดีครับ เทสกันแดดร้อนๆนะครับ เดี๋ยวไปดูในส่วนของ อันนี้เราวัดตู้หลังไว้นะฮะ อยากรู้ว่าคนนั่งตอนท้ายนะตอนท้ายเนี่ยแถวที่3นะ แถวสุดท้ายเนี่ยลมเป่าหัวได้เท่าไหร่นะ ความเย็นได้อยู่ 16.5 นะครับอุณหภูมิในห้องโดยสารก็26องศา นะ ตอนนี้เราเปิดประตูแล้วนะเปิดประตูแล้ว สรุปว่า นะ ตอนหลังนะตอนหลังก็แถวสุดท้ายได้อยู่ที่16องศานะ16องศาครับผม อันนี้เป็นตู้เดิมๆเนาะตู้เดิมๆประกอบเรียบร้อยนะฮะประกอบเรียบร้อย ด้านหน้าก็ประกอบเรียบร้อย นะครับ ด้านหน้าก็ความเย็นออกมาที่5องศา นะ บนนี้ก็9องศานะฮะ9องศาไปถึงข้างหลังก็16นะครับ16ตอนนี้เราเปิดประตูนะฮะก็ขึ้นมาที่17แล้วนะ อ่ะโอเคปิดประตูครับ ถือว่าผู้โดยสาร ก็ได้รับความเย็นนะครับ คือจอดเทสกันกลางแจ้งแบบนี้นะครับ ที่ร้านเรามีแดดเยอะครับ จอดได้ทุกที่ทุกมุม คันนี้เปลี่ยนคอมแอร์เรียบร้อยนะครับรถ 300,000 กว่าโลเปลี่ยนคอมแอร์ นะครับเปลี่ยนในส่วนของแผงแอร์เปลี่ยนตู้หน้านะครับเปลี่ยนตู้หน้า แล้วก็เปลี่ยนวาล์วตู้หน้าตู้หลังนะครับ รถเสร็จเรียบร้อยครับเทสกันกลางแดด ด้านหน้าก็ประกอบเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเข้าไปนั่งเทสการทำงานในรถครับ 11 นาฬิกา 59 นาทีนะครับ เดี๋ยวจะได้พักเที่ยงกันละ รถใช้งานไปแล้ว 336573 หรือ 336,573 กิโล ความร้อนเครื่องยนต์ปกติครับ รอบเดินเบาครับ ปรับความเย็น สุดเลยก็ได้นะฮะ เพราะเมื่อกี้เราปรับประมาณนี้ก็ 5 องศาแล้วนะ ปรับสุดเลยก็ได้นะครับ พัดลมก็สปีด 1 2 3 นะ สปีด 3 ก็ได้นะ เย็นๆ ฉ่ำๆ กันนะครับ รถเสร็จพร้อมใช้งานครับ หลายคนมีรถตู้อยากจะเอามาซ่อม อยากจะเอามาทำ แต่ไม่มีเวลา ผมก็ไม่รู้จะแก้ปัญหาให้ท่านยังไงนะครับ มีเวลาก็ต้องมีงบประมาณให้ช่างด้วยนะครับ มันไม่ได้มีแค่ล้างตู้ มันไม่ดีแค่เติมน้ำยาแอร์นะครับ แอร์อะไรถ้ามันไม่ดีก็ต้องซ่อมต้องเปลี่ยนนะครับ จะได้จอดกลางแดดเงี้ย เนี่ย รับมืออากาศร้อนๆ ได้ดีครับ เที่ยงแล้วนะ อ่ะ ขออนุญาตหยุดทุกอย่างนะครับ เที่ยงละ หยุดทุกอย่างครับ ขอบคุณครับ รถเย็นฉ่ำๆ พร้อมใช้งานครับ